กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปรีวิวนะครับตำแหน่งกองหน้า ST นะครับตัวพาร์ทซอนเฮงมินนะครับว่าจะเป็นยังไงจะดีหรือเปล่าจะเก่งหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่ไปรับชมฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมพาร์ทหรือจะเป็น FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับร้าน คุกกี้แลนด์ช็อป ยินดีให้บริการสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป ทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้เราจะพาไปรีวิวนะครับซอนฮึงมินตำแหน่งกองหน้า ST ตัวพาร์ทกันนะครับนะก็เดี๋ยวเราพามาดูทีมที่เราจะเอาไปลงแรงให้ดูนะครับเป็นตำแหน่งกองหน้า ST ครับมาในแผน สี่ สาม Holding ครับผมใช้ซอนหน้าเดี่ยวนะครับแล้วก็มีซาร่ามีฟองดิเบอรี่นะครับนะ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะครับกองกลางนะครับ ซี เอ็ม ก็จะเป็นจูบริแฮมคู่กับเวล่านะครับ ซี ดี เอ็ม เป็นเปอร์ตีนะครับกองหลังก็ตามนี้เลยนะครับผมนะก็สมอตต้าเดซยี่นะครับไมคอนแล้วก็เป็นตูรามนะครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นบุฟฟอนนะครับตัวสำรองนะครับบอกเลยว่าเหลือๆเลยนะครับ โอ วี อาร์ ทีมตอนนี้ก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับนะก็เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันเลยนะครับว่า ซอนฮึงมินจะเก่งจริงหรือเปล่านะครับให้ดูภาพรวมของทีมโดยรวมด้วยนะครับนะว่าจะเป็นยังไงครับนะจะหลุดจะรั่วจะมีหรือเปล่านะอันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม
Opa, vamos nessa, tá tudo pronto para mais um grande jogo assim esperamos, no campo e na cabine.
มารับชมเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับว่า จะ เป็นยังไงนะครับจะเจอ โอ วี อาร์ เท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยเก้า ครับ สี่สามสาม
Eu sou o Gustavo Milani e tenho o prazer de contar com um amigo, ótimo comentarista, Caio Ribeiro.
Attack ครับมี ยูเซบิโอ ด้วยนะ ครับผมของเราก็สี่สาม Holding นะครับโอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ
Expectativa de um bom espetáculo para hoje.
มา เดี๋ยววันนี้เราจะพยายามปั้น
Sente o clima, a expectativa, a tensão, promessa de espetáculo.
ซอนให้เต็มที่เลยนะครับ เริ่มเคลียร์ บอลแล้วนะครับคู่ต่อสู้เป็นฝ่ายครองบอลอยู่นะ
Vamos ver o que que os técnicos prepararam pra gente hoje.
ครับณตอนนี้ นะ
Eu espero um grande jogo.
เดี๋ยวผมจะเล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องของซอนฮึงมินนะครับผมก็เล่นมาค่อนข้างที่จะหลายเกมนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นไปด้วยพูดไปด้วยนะครับ ขออนุญาตตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีของเขานะครับ
Interceptado o passe, acabando com o ataque.
ฟองลิเบอรี่ครับไปแล้วนะครับฟองลิเบอรี่ยังไงครับ
O time vai descendo, carregando o ataque.
หลบเข้ามานิดนึงปาดหน้าไปให้กับซอนฮึงมินครับลูกนี้
Para fazer, para empatar.
ยังไงครับโอ้โหเรียบร้อย ยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับเรียบร้อย ครับจากซอนฮึงมินนะครับผมนะ
Para abrir o placar do jogo. um a zero logo de cara.
ตำแหน่งกองหน้า เอ ส ทีนะครับ ข้อดีของซอนนะครับ
Aproveitou demais o
บอกเลยว่าจบสกอร์คมแน่นอนนะครับหายห่วงแล้วก็
foi carregando
เล่นง่าย สุดๆนะครับ
até marcar um golaço. Linda jogada individual.
เรื่องค่าพลังงานแล้วก็ท่า skill ของเขานะครับบอกเลยว่าเล่นง่ายจริงๆนะครับสำหรับซอนฮึงมินเนาะ เอาเป็นว่านะครับใครที่ยังไม่เติมพาร์ ทผมแนะนำให้เติมพาร์ทครับซอน
Saída de bola do Manchester United, que vai perdendo o jogo agora.
ฮึงมิน จบแน่นอนครับเล่น Head to Head บอกเลยว่าเล่นง่ายจริงนะครับผม
Victor Sócrates.
มาดูกันต่อนะ ครับก็ขึ้นนำ
Enfia a bola.
หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนนะครับจากซอนฮึง
Matheus com ela.
มินนะครับผม
Vinícius Júnior. Bola no Matthäus. Malen.
รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับนะเพื่อความสนุกสนานนะครับผม
Volta no Matthäus. Yaya Touré com ela.
ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ
Theo Hernandez.
ตอนนี้ผมก็พยายามตามหา
Yaya Touré.
ทีมหลักของ ผมนะครับที่จะเล่น
Vão rodando a bola, tentando o empate.
Head to Head นะครับเพราะว่าบางทีเอาทีมจริงลงไปนะครับบางทีก็แพ้อะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะ อายนิดนึงนะครับนะ โอ วี อาร์เยอะแต่แพ้โอ
Liso passado exatamente no menino.
วี อาร์ น้อยมันก็ดูแปลกๆนะครับ
Falhou a marcação.
ก็เลยจะพยายามหาจัดตัวที่เราเล่นเข้ามือมาก ที่สุดนะครับนะก็คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละนะครับ
Vinícius Júnior. Antecipação para ler a jogada e cortar o passe.
คิดว่าน่าจะเป็นมีซาร่าแหละนะครับนะ อาร์ ดับเบิลยู นะครับผมน่าจะเล่นดีกว่า เมสซี่อีกนะครับ เมสซี่ตัวเล็กนะครับไม่ค่อย
Algo interessante do Manchester United é que ele foi o primeiro time da Premier League a fazer mil gols em casa.
เบียดไม่ค่อยสู้สักเท่าไหร่นะครับ ซาร่าน่าจะดูแข็งกว่านิดนึงนะครับ
O milésimo veio na temporada dois mil e quinze dois mil e dezesseis,
คูซูโตกลับนะครับ
com o gol do Martial contra o Everton.
ยังไงครับมายังไงครับเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ไหมอ่าโอเคครับเคลียร์ออกไปได้
Arrepia para longe. A arbitragem marca os braços e apita pela última vez.
ก็จบ ครึ่งแรกไปเป็นที่ เรียบร้อย แล้วนะครับ เราก็ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อ ศูนย์นะครับ
Vamos para o intervalo do jogo.
สำหรับทีมของผมนะครับณตอนนี้นะครับ
Apita o árbitro, a bola começa a rolar.
รู้สึกว่า Head to Head
Vamos para o segundo tempo.
กองหลัง นะครับจะดันขึ้นสูงมากๆ
Bora pro jogo.
ซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับนะกองหลังดันขึ้นสูงนะครับ
Recebe som.
ยังไงครับซอนโอ้ไม่ผ่านนะครับ ตอกส้นไม่ผ่านเก็บได้ครับไมคอนไมคอนยังเก็บได้อยู่ เปิดตีครับ
Emanuel Petit.
แล้วก็ซอนโอ้โหซอนก็ไม่ผ่านเปิดตีอืม
Toque no som. Grande desarme para acabar com o ataque.
ก็ไม่ ได้อีกนะครับ ยังไงครับยังไง ลูกนี้ แทงออกข้างมาวินิซิอุส
Vão se aproximando da área.
วินิวินิยังไงครับเปิดมาลูกนี้ซัมบอสเคียวไปครับ
Dá bola para longe. Vinícius Júnior.
วินิเบียดไหมสู้ไหม วินิยังได้บอลอยู่นะครับ
Vem descendo Vinícius Júnior.
ประกบสองครับแล้วก็เป็น ไมคอนครับไป
Perdem a bola, desperdiça uma boa jogada.
เบียดมาได้ครับ ซอนฮึงมิน ไปให้กับฟองดิบิลี่ครับไม่ถึง
United retoma a bola.
เกือบได้นะครับเกือบได้
Jeremy Frimpong.
ทีมตอนนี้ยังมีหลุดมีรั่วอยู่นะครับ
Eles desperdiçam a posse.
จูดเบลลิงแฮมครับจูดจูดจูดไปแล้วจูดฟองริเบรี่โอ้โหตอกส้นไม่หลุด
E o árbitro pega a falta do Manchester United.
ฟองริเบรี่ตัวมันเล็กนะครับจังหวะตอกส้นนี่บอกเลยว่า ถ้าหลุดก็คือหลุดถ้าไม่หลุดก็คือชนกองหลังแน่นอนนะครับนะคือหนีไม่พ้นจริงๆไมคอนครับ
Maicon.
ไมคอน วีล่าวีล่าก็
Patrick Vieira.
แปลกๆนะครับร่างนี้
Alan. Eusébio com ela.
ยังไงยังไง
Bola sai do chão, com muita festa, virou um caldeirão, caiu torcida fantástica mesmo perdendo.
วีล่าอ่าวีล่าเบียดออกมาได้ จูดครับ จูด จูดก็ไม่ทันอีก
Um golzinho só para empatar, Vilani.
จูดอีกแล้วครับ
Já está no final do jogo,
จูด tackle ออกมา
mas a torcida sabe que dá tempo.
ไปครับ ออกให้กับลิเบอรี่ลิเบอรี่ม้วนกลับมาครับ
Cinco minutos para o apito final, uma vitória magra vai se confirmando.
อืมจะ ส่งมาให้จูดครับแต่ว่าติดนาทีที่แปดสิบหกแล้ว นะครับเรา
O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição.
ก็ เปลี่ยนตัวออกไปนะครับ เป็น เฟอร์นันโด ตอเรสเข้ามาแทนนะครับนาทีที่แปด
Bellingham.
สิบหกนะ
Torres com ela.
ก็อยู่ไม่ครบเก้าสิบนาทีนะถ้าเกิดว่าเราใส่ตัว
Boa limpo para acabar com a festa.
สำรองนะครับ ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับเกมแรกครับก็ได้ขึ้นประตูขึ้นนำจากซอนฮึงมินนะครับผมนะ
Mais um minuto de jogo. Deu na conta, terminou.
ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในเกมที่สองกันเลยนะครับ
Com vitória fora de casa. Alô, galera, hoje é dia.
โอ เคนะครับก็มาแล้วนะครับมาเจอกับแผน
Ao vivo na tela da E A Sports Maravilha.
สี่สาม Attack ครับโอเวอร์
Boas-vindas a todos que nos acompanham em todo o Brasil.
หนึ่งร้อยแปดครับนักเตะก็ ตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะของเราก็เหมือนเดิมเลยนะครับสี่สาม
Eu sou o Gustavo Villani, junto comigo o comentarista Caio Ribeiro.
Holding ครับ
Vamos juntos! E tá todo mundo na expectativa para o jogão de hoje.
คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเคลียร์บอลนะครับ
Olha, Caio, promete ser uma partida bem movimentada.
มาดูกัน ว่าเกมที่ สองจะสนุก
Grande expectativa para essa partida, Vilani.
มันหรือเปล่านะครับ
E eu sei que o pessoal de casa também pensa da mesma forma.
โอ้คู่ ต่อสู้เล่นดีนะครับ จ่ายบอลดีด้วยนะ
Tem tudo para ser um grande jogo.
ครับ จ่ายบอลแรงแล้วก็จ่ายบอลแม่นด้วยนะครับ
Olha o Maicon, boa interceptação.
ตุลามเก็บบอลได้นะครับ ซาร่า ซาร่าออกไปให้กับซอนฮึงมินครับ
Som.
ฟองริเบรี่โอ้โหไม่ได้ เนี่ยถ้ามัน ติดก็คือไม่ผ่านเลยนะครับสำหรับฟองริเบรี่
Phil Foden. Chegou uma boa, desarmando, a bola sai pela lateral.
ซัมบอสต้าทำบอลออกข้างไปนะครับ
Foden.
ทุ่มมาครับจูบริแฮมเก็บได้ซอน
Bola interceptada. A jogada parecia boa.
ซอนเวียล่าครับ ซาร่าเอาซาร่าก็ติดนะครับ
Teve desvio, arremesso.
ออกข้างไปอีก ไมคอนทุ่มให้กับซาร่าครับเวล่าครับ
Salah. Toque no som.
ซอนออกไปให้กับฟองลิเบรี่
Frank Ribéry.
ตอกส้น ได้ไหมโอ้โหไม่ได้
Perde a bola no desarme. Ela sai em escanteio.
เราเป็นฝ่ายได้ฟาวล์นะครับ จังหวะลูกฟรีคิกครับ
Opa, sim é falta. Tá marcada.
ฟองลิเบรี่ เปิดไปลูกนี้โอ้โห ไม่เข้ากรอบ
Fora! Inacreditável, tira a tinta da trave, Caio.
Pegou muito bem na bola, bela cobrança.
Sócrates.
เวล่าครับจับบอลไม่อยู่นะเวล่า
Ronaldo Fenômeno.
ยังไงครับ อาร์ ไนอาร์
Puxa o ataque, tem apoio.
ไนยิงมาตรงนี้ติดบล็อกครับ
Para fazer, para desempatar.
ยังไงเคี้ยวไป
Maicon chega bem, afasta o perigo.
แล้วก็ออกข้างไปนะครับจังหวะนี้บอกเลยว่าชุลมุนสุดๆเลย
E aí a Touré com ela.
ทุ่มมา แล้วนะครับ ยังไงยังไงเปิดมาลูกนี้ยังเคลียร์ไปได้
Sócrates com a bola. Falta, falta clara. O árbitro chega, administra no papo.
โอ้เสียฟาวล์ก่อนนะครับ
Quero ver.
เปิดมาลูกนี้โอ้บุฟฟอน
Que defesa na trave!
ปัดไปชนเสาแล้วก็ ยังไง
Rebate o goleiro, tá viva!
ยังไงครับลูกนี้โอ้โหเก็บตกครับ
Para no goleiro, tem rebote. Gol!
เรียบร้อยเลยนะครับบอลมันเข้าทางนะบุฟฟอนอุตส่าห์ช่วยเซฟแล้วนะครับผมนะแต่
Milagre tem limite, o goleiro pegou, que defesa na primeira!
ก็ ไม่ รอดนะครับบอลมันก็ไปเข้าทาง อาร์ไนพอดีนะครับ
Depois no rebote ele mandou pro fundo do gol!
เบลลิงแฮมครับซา ร่า เปอร์ตีครับ
Bellingham desce, tira a pressão.
ออกไปให้กับฟองลิเบอรี่ครับตอกส้น เรียบร้อยครับผมตีเสมอได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห เกือบจะไม่ได้นะเกือบจะติดเอ็ดวินฟานเดอร์
Para empatar o jogo!
ซานะครับ เนี่ย
Que resposta rápida!
เพราะว่าเขาดึงโกออกมาแล้วนะครับ
É lá e cá, Caio!
ยังดีที่ฟองลิเบอรี่นะครับไหว พริบทันนะครับก็คือ
Ficou cara a cara, chamou a responsabilidade, não se intimidou.
กดยิงอ่ะคือ มัน
O gol de novo para você.
เข้าก่อนนะครับผมนะ
Gol de oportunismo, de quem tem intimidade com as redes.
เพราะว่าบางจังหวะบางทียิงก็ ไม่ทันนะครับ มันชอบติดผู้รักษาประตู
O árbitro confirma, cinco minutos ainda por jogar.
จูบแฮมครับออกไปให้กับฟองลิเบอรี่อีกแล้วนะครับ คืนมาให้กับซอนฮึงมิน แต่ว่าไม่ถึงนะครับ
Palmas para ele, interceptou bem o passe.
ผมแนะนำเลยนะครับซอนฮึงมินเก่งจริงนะ
Aí o apito final para passar a régua no primeiro tempo.
ครับจบครึ่งแรกเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เก่งจริงๆครับผมให้ เก้าจุดห้า เลยนะครับผมเล่นเข้ามือจริงๆนะครับ
Vamos nessa, quarenta e cinco minutos finais.
คม กว่าตอเรสอีกนะครับ
Jogo parelho, placar igual até aqui.
เพราะว่า จะบอกว่าเท้าไซส์ห้ากว่าห้ามันคมกว่ามันก็ใช่นะครับ
Ginola com ela.
แต่บางครั้งก็ไซส์ห้ากว่าห้ายิงไม่เข้า ก็มีนะครับ
Bola passada para o Fenômeno.
แต่การจบสกอร์คมจริงๆนะครับสำหรับซอนฮึงมิน
Apita o árbitro, é falta. O juiz se aproxima, quero ver.
ผมแนะนำ เลยนะครับ เวียร่าครับ
Vieira. Petit.
เปิดตี เอายังได้อยู่ครับซาร่าครับซาร่าซาร่า
Mohamed Salah. Salah conduz a bola no ataque.
จูดเบลลิงแฮมครับแล้วก็เป็นซอนฮึงมินครับลูกนี้โอ้โห
Som para desempatar.
บังตัวได้ดีมากๆเลยนะครับ มาดูจังหวะนะครับ
Passa à frente no placar.
การจ่ายบอลของเบลลิงแฮมนะครับผมบอกเลยว่าแอสซิสต์สวยมากนะครับเนี่ย
Gol de quem tem noção do que acontece ao seu redor.
จ่ายไปปุ๊บ
Tinha pressão da marcação,
ซอนบังแล้วก็ออกข้างไปนิดนึงนะครับเรียบร้อย
mas a finalização saiu assim mesmo.
ครับ ขึ้นนำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สองประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับนาทีที่ห้าสิบหกนะครับ
dois a um no placar e a bola volta a rolar. Zinedine Zidane.
ลูกแรกคู่ต่อสู้อาจจะมาแบบ เหนือๆนะครับนะของเราก็พยายามตาม
Zinedine Zidane com a bola.
ตีเสมอได้แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นนำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Sócrates com ela.
Maicon.
ไมคอนครับออกไปให้กับซาร่าเวียร่าเวียร่าโอ้โห
Faltou atenção, perderam a bola.
เวียร่าวิ่ง เลย อานายมาแล้วครับอานายประกบสองครับ
Boa progressão no ataque.
อานายโอเคไม่ผ่านครับ
Acerta a arbitragem.
เราได้ฟาวล์ก่อนนะครับ
Falta.
เปิดไปให้กับซาร่าครับ
Som.
ถึงซอนครับซอนโอ้ซอนผ่านไหมผ่านเอายังได้อยู่เบลลิง แฮมครับ
Mandou pro alto, tirou dali.
เบลลิงแฮมไปให้กับฟองริเบรี่ตอกส้นไปแล้วครับ ริเบรี่ม้วน กลับมาครับ
Aparece a opção por ali.
มาที่ซาร่าจ่ายบอลมา เบลลิงแฮม
Olho nele. É para fazer.
โอ้โหเรียบร้อยโคตรสวยนี่ครับ การจ่ายบอลของซาร่าครับบอกเลยว่าอืมโคตรสวยนะครับ
Ampliar o placar com dois gols de vantagem, carimba
น่าจะตอกส้นหรือเปล่านะครับตอกส้นกับหลังนะ
vitória, Caio.
ใช่ไหม เอาไม่ใช่นะ
E deixar as coisas mais tranquilas.
ครับ
Vamos ver se eles vão recuar ou se vão tentar aumentar essa diferença.
ไขว้ ขามาแล้วก็จ่ายบอล นะครับผมบอกเลย สุด จริงนะครับ แล้วก็มันพอดีกับช่องที่จูดเบลลิงแฮมวิ่งหาช่องด้วยนะครับ
Quarto árbitro sobe a placa.
ลูกที่สามสวยมากนะครับผม
Tem mudança.
หาช่องได้ดีมากนะครับสำหรับ
Bola rolando, três a um no placar.
จูดเบลลิงแฮม สมกับที่ให้คุณสมบัติเหนือชั้นมานะครับ
Phil Foden.
มานะครับฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนยัง ไงเอ่ยผ่านไหม
Foden vai progredindo.
ผ่านไหมเอาไม่ผ่านเดซยี่นะครับผม
Chega para desarmar na área.
เกือบเหมือนกันนะในกรอบเขตโทษนะโดนจุดโทษนะครับ
Franck Ribéry.
นาทีที่แปดสิบหกแล้วนะครับฟองริเบรี่ไปอีกแล้วครับริเบรี่ริเบรี่ ริเบรี่ออกมาให้กับซอนวินตอกส้นไม่ได้
Franck Ribéry recebe. Retoma a marcação bem na bola.
นาทีที่เก้าสิบแล้วนะครับก็น่า จะจบเพียงเท่านี้นะ
Temos apenas mais um minutinho para a bola rolar.
ครับผมนะอ่ะ โอเคนะครับก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทนะครับก็อย่าลืมนะครับร้านคุกแดนช็อปยินดีบริการนะครับนะสามารถกด
Conta terminou com vitória fora de casa.
ลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือทักไปสอบถามรายละเอียด ก่อนเลยได้เลยนะครับนะ
O time até podia ter construído uma vitória mais tranquila, mas o que importa é que venceu o jogo, Villani.
บอกเลยว่า ราคาถูกกว่าเติม เองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อย เปอร์เซ็นต์ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม